สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ไอ้เจ้าใบตองนะคะ นอนเฝ้าวิเศษ <laughs> น่ารักมากเลย ปากมอมแมมเลย กินข้าวเสร็จปากมอมแมมเลย ค่อยจับทำความสะอาดทีหลัง เด็กๆตัวเท่านี้จมูกก็จะดำปากก็จะดำนะคะมอมแมมกันนะคะ เป็นหมดเลยนะคะ ต้องจับเช็ดปากเช็ดจมูกกันทั้งนั้นเลยนะคะ บางทีแม่ก็ทำไม่ทันงานเยอะ บางทีก็กว่าจะได้ทำก็บางทีก็สายบ่ายเย็นอะไรเงี้ยค่ะ คือวันหนึ่งต้องทำวันละครั้งนะคะ จะทำตลอดทำไม่ไหวทำได้วันละครั้งนะคะ ความสะอาดน้องตัวเล็กๆกันนะคะ เดี๋ยวเขาเล่นหางพี่เขาเล่นหางวิเศษ วิเศษก็นอน <laughs> ลืมตามองเฉย <laughs> น้องเล่นหางน้องนึกว่ามันของเล่น เจ้าใบตองนี่กลัวใครไม่เป็นใบตองกับสตรองนะคะใบตองกับสตรองเนี่ยกลัวใครไม่เป็น ชอบเข้าหาคนชอบเล่นนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ที่เอาวิเศษเข้ามาในบ้าน เพราะว่าน้องจะได้คุ้นเคยกันนะคะ จะได้ไม่กลัวกันจะได้เล่นด้วยกันได้นะคะ นี่อีกคนดูหน้าตาก่อน <laughs> อาบน้ำนะคะ ไปล้มทับฉี่ทับอึตัวเองข้างนอก โอ้ยแม่เกียงมาจะถูบ้านเก็บกวาดบ้านอยู่ เขาปวดอึปวดฉี่นะคะ ไปฉี่ข้างนอก ออกจากกระบะทราย ทั้งอื้อทั้งฉี่ล้มทับเปียกไปหมดเลย เลยต้องอาบน้ำกันอีกแล้วชายล่าของแม่ลูก หอมจังเลย หอมมากๆเลยลูกชายล่าของแม่ ลูกชายล่าของแม่เอาแต่ไตตัวเอง เอาแต่ไตตัวเองเนี่ย เช็ดหน่อยลูกเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยนะ เช็ดตัวก่อนครับ เช็ดตัวก่อนครับลูกคนเก่งของแม่นะ เก่งของแม่นะครับ โอ้ยดุแท้ เช็ดตัวหน่อยดุแท้ ดูสิน้องใบตองทำไรใบตองอ่ะ <laughs> แต่งตัวนอนกับพี่วิเศษ เนี่ยค่ะ เอาเข้ามาอยู่ในนี้เขาจะได้รู้เขาจะ ได้มีเพื่อนนะคะ ใครมาป้ากล้วยนะ ป้ากล้วยมาเหรอลูก หอมหอมกันหอมป้ากล้วยเอาหอม หอมป้ากล้วย ป้ากล้วยอ้วนจากที่ไม่เคยอ้วนนะคะป้ากล้วยอ้วน จากที่ไม่เคยอ้วนเลย นอนหลับสบายวิเศษก็อาบน้ำเหมือนกันนะคะ เขาฉี่เลอะตัวเอง ใส่แพมเพิร์สแล้วแต่ก็ยังฉี่เลอะนะคะ ทั้งฉี่ทั้งอึเลย ก็ต้องอาบน้ำเหมือนเดิมนะคะ เพราะเวลาเขาฉี่อ่ะ ฉี่เขาจะไหลคืนไปประมาณนี้ค่ะโดนตัวเขาอ่ะนะคะเลยเลอะ ป้ากล้วย ถ้าช่วงไหนไม่ได้บีบฉี่เขาฉี่เองนะคะเขาจะฉี่เลอะนะคะวิเศษฉี่เลอะตัวเองนะคะถ้าเขาฉี่เองนะคะ นี่ใบตาลสุดสวยของเรา แตงไทย แตงไทยเกเรเหมือนกันนะบางครั้งอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหมใบตาล อันนี้มะยมนะคะมะยมหล่อมากตัวใหญ่มาก ข้าวตัง เด็กๆนอนกันนะคะสตรองผักกาด ใครเนี่ยทับทิม ขวัญข้าวข้าวนึ่งนะคะนอนกันข้างนอกตรงนี้นะคะมานอนกันข้างนอกหมดเลยนะคะอันนี้มันแก้ว <laughs> จมูกดำปีเลย <laughs> มันแก้วหล่อมากนะคะหล่อมากๆอันนี้ ดอกแก้ว <laughs> ลืมชื่อลูกดอกแก้วนะคะ นี่เฮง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 เดินหลบไปทางโน้น ตามดูเฮงเฮงกัน อันนี้เจ้าแม่สามสี เด็กๆสตาร์สแตมนอนกอดกันตรงนี้นะคะเด็กๆชอบมาอยู่ตรงนี้กันนะคะมันมีแดดหรือไงไม่รู้นะมีเป็นแดดเป็นอุ่นๆไอแดดหรือไงไม่รู้ไม่ชอบเขาชอบกันนะคะเฮงๆนะคะเฮงๆหล่อมากเลยนะเฮงๆขี้อ้อนนะคะขี้อ้อนมากเวลาจะกินข้าวไม่ต้องใส่กรงนะคะให้เขาแยกกินนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ได้กินนะคะ เด็กๆทั้งหลายสามใบเถาเจ้าหยอง ใบตาไอ้ใบเตย ใบชาข้าวจี่ปีโป้มาลูกมา พี่กี้ คุณหมอแจ้งมาแล้วนะคะเรื่องทำหมันสามใบเถานะคะจะอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ คุณหมอบอกว่าค่าทำหมันตัวละ 3,500 นะคะ 3,500 ค่าบริการของคุณหมอที่มารับมาส่งนะคะ อีกรวมแล้วทั้งหมด 10,000 บาทนะคะ คุณหมอจี๊ด ได้แจ้งมานะคะ โป้มาโป้ เดี๋ยวแม่เก่งจะทำหมันวันไหนเดี๋ยวจะแจ้ง FC ให้ทราบนะคะเพราะว่ายังไม่รู้จะทำวันไหนนะคะ ต้องดูคุณหมอจิ๊ดว่างมารับนะคะ โอ้ยเด็กๆกลุ่มนี้ โอ้ย โอ้ยเด็กๆสบายดีกันนะคะหนุนแม่ดำอยู่ตรงนู้นนะคะนอนเป่าแอร์ตรงนู้นนะคะแม่ดำ เด็กๆสบายดีนะคะ1 2 3 6 7 8 8กับพี่อ้วนนะคะ อยู่นี่7อยู่นี่7พี่อ้วนอีก1เป็น8นะคะ แมวอีก50ชีวิตนะคะ <laughs> เอ้ยสู้ต่อไปเกียงทอง <laughs> สู้ต่อไปไม่พี่กี้เอารองเท้าแม่มากี้เอารองเท้าแม่มา เดี๋ยวข้าวจีก็ต้องทำหมันเหมือนกันนะคะเอาทำหมัน3ใบเถาก่อนเดี๋ยวข้าวจีทำตามทีหลังนะคะ เอาไปทำทีหลังข้าวจีอ่ะ เนี่ยข้าวจีเริ่มจะอันนี้กับน้องแล้วเดี๋ยวก็จะบอกให้ต้องหาวันกับหมอจี๊ดมานะคะ คุณหมอจี๊ดบอกว่าถ้าไปทำที่โรงพยาบาล เอื้ออารีที่ขอนแก่นอ่ะจะอยู่ที่รวมแล้วค่ารถด้วยจะประมาณ 12,000 นะคะ 12,000 ถ้าทำที่หมอจี๊ดรวมทุกอย่างแล้วอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะคุณหมอจี๊ดบอกนะคะก็คงที่ต้องทำกับหมอจี๊ดนะคะ เดี๋ยวถ้าแม่แกงทำวันไหนแม่แกงก็ต้องรบกวน FC อีกแล้วนะคะทำหมันเด็กๆนะคะทั้ง3ใบเถาก่อนนะคะ ส่วนข้าวจีนี่ทีหลังนะคะ บรรยากาศ ช่วงเย็นๆนี่ก็ดีมากๆเลยนะคะอากาศดีมากๆเลย ช่วงนี้หน้าฝนนะคะทำให้ไม่ร้อนมาก ดูบรรยากาศนะคะ พี่โป้มาโป้มา โป้มา โป้มา <laughs> โป้มา <laughs> ยังมีแดดอยู่ยังไม่ต้องวิ่งเล่นกันนะลูกมันร้อนนะ มันร้อน <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ